มันไม่ได้รั่วเนี่ยต้องบอกว่าบางบ้านกลางคืนบ้านของพวกคุณเนี่ยมันเป็นอิฐบล็อก
อืม
พอมันเป็นอิฐบล็อกเนี่ยพอกลางคืนเนี่ยมันคลายความร้อนออกมานะครับมันเลยให้ทำให้ว่า ทั้งคืนทั้งวันของคุณเนี่ยร้อนไม่เท่าไหร่กลางคืนเนี่ยมันก็ร้อนอีกด้วยก็เลยขอบอกว่าใครที่กำลังคิดจะสร้างบ้านอยู่หรืออะไรเนี่ยถ้าประหยัดเงิน
ไอ
ไม่ใช่สิ่งที่ดีหมดถ้ามันเพิ่มอีกนิดนึงแล้วคุณได้อิฐมวลเบาหรืออะไรพวกนี้ยังไงมันก็ดีกว่าเพราะกลางคืนเนี่ยมันไม่คลายความร้อนมากนักนะก็ทำให้แอร์ของคุณเนี่ยประหยัดตังค์ได้ด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าแอร์เนี่ย
เออ
จริงๆมันไม่ได้ต้องล้างบ่อยหรอกแต่มันอยู่ที่บ้านคนบางบ้านเนี่ยฝุ่นมันเข้าไปติดไวก็คือพอบางทีฝุ่นมันไปติดตรงไอแผงมันอะมันทำให้การทำงานอะ
อ่า อ๋อ ไอตัวข้างนอกอะเหรอ
ไม่บนแอร์คอยเย็นก็มีไอตัวที่ว่าเราต้องดึงมาล้างอะพอถ้ามันฝุ่นมันหนาตัวพัดลมมันก็ทำงานหนักแล้วมันเหนื่อย
อืม อ่าก็
แล้วก็คอยร้อนก็ต้องล้างดีๆด้วยคอยร้อนคอยเย็นถ้าเจอช่างที่เขาล้างให้สะอาดมันก็เย็นขึ้นได้จริงๆนะครับมันก็จะรู้สึกว่าอากาศมันแบบ
อืมก็จะอยู่ได้นานหน่อย
flow มากขึ้นสดชื่น
เออ บ้าน บ้านแอนนี่ไงเมื่อวันซืนอะน้ำหยดออกจากแอร์ทั้งบ้านเลยอะ
น้ำหยดออกจากแอร์เนี่ยผมจะบอกให้ว่า
จอกจอกอากแอร์
มันมีหลายขั้นตอนที่เราแก้ไขได้
ค่ะ อ่า
บางทีเนี่ยคุณเช็คคุณล้างยังไงก็ไม่หายแต่ว่าจริงๆนะถ้าคุณไปตรงปลายท่อนะปลายท่อน้ำทิ้งของแอร์นะแล้วก็กั้นใจอย่างนี้นะป้าแต๊ง
อืม อ่า อะไรนะ
ตั้งกั้นใจปลายท่อแอร์แล้วก็ ดึงอย่าไปเป่านะเพราะถ้าเป่าปุ๊บเนี่ยน้ำมันจะย้อนเข้าไปในตัวแอร์แล้วมันจะทำให้แบบว่าตัวแอร์เนี่ยมันเป็นไฟฟ้าไม่ดีให้เพื่อนๆเนี่ย1 2 3แล้วก็ดูดปุ๊บเอาปากออกและไอในแอร์เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเจลบางตัวพอน้ำมันไปเกาะเป็นก้อนอันนี้เรื่องจริงนะเพื่อนๆหลายคนรู้บางทีแบบว่าแอร์ไม่เย็นเพราะอะไรหรือว่าน้ำมันหกตรงข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าท่อน้ำเนี่ยมันตันนะครับอ้าวจริงหรือเปล่าเพื่อนๆต้องดูดให้ไวเอาหน้าออกให้ไวแล้วน้ำแอร์มันก็จะออกมาพอมันออกปุ๊บเนี่ยโอ้โหแอร์เย็นเจี๊ยบเลยแต่ทั้งที่ดีเขาก็มีเครื่องที่ดูดอยู่ซึ่งอาการเนี้ยเป็นบ่อยบางตัวก็แก้ไม่หาย
อ๋อไป ก็คือแอร์ทุกตัวในบ้านของแน็กก็คือ
ผมเนี่ยบอกให้เลยว่าผมอะตอนฝึกแรกๆเนี่ยผมจะบอกให้เลยแอร์มันไม่เย็นแล้วเราอะรู้เพราะเราอะทำพวกแอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอเราอะมันท่อมันตันอะเราก็แบบน้ำมันหยดอะหยดหยดติ้งติ้งติ้งหน้าแอร์ให้เพื่อนๆอะไปตรงท่อไอเราก็แรกๆเราฝึกวิชาของเรานะโอ้โหแม่งกลืนลงไปทั้งเจลทั้งไอ้ที่มันเป็นเมือกอะโอ้โหเต็มคอตอนหลังก็เลย
อ๋อ อ๋อ
ปุ๊บมันก็จะพืดออกแล้วคราวนี้แอร์เนี่ยเย็นเย็นเลยแล้วก็น้ำไม่หกออกจากคอยเย็นด้วยอ้าวใครเคยบ้างผมพูดจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น
อ๋อ อ่ะ ใคร แอร์ที่บ้านไม่เย็นเรียก
เรียกช่างมาทำดีกว่าแต่ว่าบางทีไอ้อาการน้ำเนี้ยมันบางตัวมันไม่หายจริงต่อให้เอาช่างเก่งแค่ไหนบางทีมามันก็แก้ไขไม่ได้ด้วยความว่าแบบบางบ้านบางตัวมันเป็นจริงๆไม่รู้จะอธิบายยังไงอะนะ
อ๋อ เออ เออ
จริงๆจริงๆจริงๆแล้วก็บางคนผิดพลาดไปเป่ามันก็ได้แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าจะเป่าต้องปิดแอร์ให้เรียบร้อยไม่ให้ไฟฟ้ามันทำงานอยู่แล้วเป่าไปน้ำมันจะกระเด็นออกคอยเย็นไปหมดเลยแล้วคราวนี้รอมันแห้งทั้งหมดก็ค่อยเปิดแอร์แต่ก็ไม่ดีไม่แนะนำมาขายถุงเท้าต่อดีกว่าปะ
อ่า อ่ามีตะกร้าไหนบ้างนะ
ตอนนี้ในตะกร้าไหนมีบ้างพี่
ยังไม่มี
ไม่มีสักตะกร้า อ่ะมางั้นก็เข้าเรื่องแอร์กันต่อ
เออ เออ
ย้ำในอีกปีนี้นะครับผมความร้อนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแล้วเราเดาไม่ได้ว่าปีหน้าความร้อนจะเพิ่มขึ้นแค่ไหนและปีหน้าน่าจะร้อนแค่ไหนผมแนะนำว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะติดแอร์อย่าผมไม่พูดคำนี้แล้วกันคืออ่ะแล้วผมพูดไปเลยแล้วกันก็คืออย่า
เออ จะพูดหรือไม่พูด
คือคุณไม่สามารถเชื่อช่างได้ 100% ช่างเนี่ยบางทีพอเพื่อนๆเนี่ยไปถามเจ้านี้ว่าเฮ้ยห้อง3
อ่า
คูณ 4 เมตรติดแอร์ขนาดเท่าไหร่ช่างนี้บอกประมาณนี้พอเพื่อนๆบอกราคาพอเพื่อนๆฟังราคาเนี่ยมันถูกเพื่อนๆเลยไปถามไปเอ็ดมันแพงไปถามอีกเจ้าเขาบอกราคาที่แบบว่ามันตามขนาดห้องจริงมันเลยถูกเพราะว่า
อืม อ่า
BTU มันน้อยลงแต่ปัญหาที่เพื่อนๆเจอเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆเลือกที่ความถูกความแพงเนี่ยความที่เพื่อนๆเจออาจจะต้องเปลี่ยนแอร์ตัวใหม่อยู่ดีหรือว่าทำความเย็นไม่ถึงเพื่อนๆก็จะมาบ่นทีหลังยุคนี้นะถ้าใครจะติดแอร์เนี่ยต้องเลือกให้มัน
อืม
โอเวอร์เกินขนาดห้องหน่อยเพราะว่าการทำงานของแอร์เนี่ยมันจะไม่ต้องทำงานหนักเกินแล้วก็ที่สำคัญมันจะได้สู้แดดตอนกลางวันไหวแล้วก็กลางคืนก็จะได้หลับสบายโดยที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปเปิดให้มอเตอร์เนี่ยมันทำงานแรงเกิน
อ่า เออ อืม เออ เออแล้วอินเวอร์เตอร์อะอินเวอร์เตอร์อะ
อินเวอร์เตอร์ ข้อดีของอินเวอร์เตอร์ก็มีข้อเสียก็มีแนะนำว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ย ผมจะไม่พูดไปงี้แล้วกันเดี๋ยวคนเข้าใจผิดคืออินเวอร์เตอร์กับแอร์ธรรมดาเนี่ยมันดีตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันจะทำงานเกินโหลด
อ่า
BTU ของมันได้แต่ว่าก็แนะนำให้ว่าถ้าใครที่ระบบไฟบ้านไม่ได้ดีตกบ่อยอะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่แนะนำให้ติดอินเวอร์เตอร์เพราะว่าเวลาที่ไฟกระชากหรือไฟตกบ่อยเนี่ยบอร์ดของอินเวอร์เตอร์เนี่ยเวลาเราซ่อมหรืออะไรเนี่ยมันจะแพงกว่าตัวธรรมดา
อืม อืม อ๋อ พังเลย
แล้วมันสามารถพังได้ง่ายกว่าอันนี้ต้องยอมรับว่ามันคือเรื่องจริงนะครับผมซึ่งผมต้องบอกว่าเอาเป็นว่าถ้าบ้านใครแบบว่าไฟดีปกติก็ติดได้แต่ว่าต้องยอมรับอีกเรื่องคืออินเวอร์เตอร์ความเย็นเนี่ยบางทีมันถ้าห้องใครที่จะกระจกแรงๆแดดแรงๆมันอาจจะสู้แอร์ธรรมดาไม่ได้
อืม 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 อืมอืม
แต่ว่ามันก็ประหยัดไฟไหมมันประหยัดไฟกว่ากันเยอะมากในห้องที่เราติดตามถูกตำแหน่งถูกที่แล้วก็ตาม
ใช่
BTU ที่มันควรตามห้องเนี่ยมันประหยัดไฟกว่าจริงอินเวอร์เตอร์
เออ ให้ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ เพราะว่าแต๊กอะ
อืม
มีห้องสองห้องใช่ไหม ห้องหนึ่งเป็นอินเวอร์เตอร์แต่มันห้องใหญ่อีกห้องหนึ่ง
อืม
เป็นห้องเล็กติดแอร์ธรรมดา เสร็จหน้าร้อนเราเข้าใจผิดเราไปอยู่ห้องเล็กแล้วเปิดแพงกว่าอินเวอร์เตอร์จ้า
อืม แพงกว่าแพงกว่าอืมใช่ใช่
เออ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปเงินไปถึงอินเวอร์เตอร์แล้วก็บ้านไฟไม่ตกบ่อยอะติดเลยอินเวอร์เตอร์นะ
อืมมันประหยัดกว่ากันเยอะมันประหยัดกว่ากันเยอะแต่ว่าเวลาการซ่อมอะไรมันก็อาจจะแพงก
เนอะ เออ อืม
ว่าตัวแอร์ธรรมดา
เออ
มาเรื่องแอร์ได้ไงไม่รู้นะฮะตอนนี้ถุงเท้ามายังครับผม
เออ
มางั้นต่อเรื่องแอร์
เออ ชอบ ก็คือตอนเนี้ยร้อนไง
อ่ะพี่เธอเล่าเรื่องอะไรหน่อยเพราะว่ามัน
อ่ะเธอมา
อ่ะถามก่อน มีคำถามก่อน
ค่ะ ค่ะ
ต้องทำ
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
ไม่ใช่อ่ะมีคำถามครับ
เข็มขัดอะไรคาดไม่ได้
คาดเข็มขัด เข็มขัดอะไรนะ คิดไม่ออกเลยเข็มขัด ยาวเหรอ
อ่ะระหว่างที่เราคิดไม่ออกเรา
คิดไม่ออก
ไม่ออกอ่ะ
มาสัมภาษณ์
เลย
อ่ะติดไมค์สัมภาษณ์อ่ะ
สัมภาษณ์
เข็มขัดสั้น
พี่แซม ได้ไม่มีสิ่งอะไรอ่ะสัมภาษณ์
ใช่ไหม
มาแจงเล่นวงนี้มาก่อนนะ
เป็นอย่างไรบ้าง
เป็นอย่างไรบ้าง
เรามาดูความหน้าเด็กของเขานะครับนี่คือ อายุ31 32แต่ว่าหน้าเหมือน17 18
เออ น่ารัก
อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ดู
น่ารักแม่
ความนี่กัน
ป้าแตงขอไปฉี่ได้ไหมเนี่ย
ไอ้ยูทำตาดีด้วยไอ้ตาเนี่ยนั่นแหละไอ้ตาเนี่ย
ติดไมค์
น่ารัก
อ่ะเนี่ยดู
ทุกคนน่ารัก
เฮ้ยมันแจ้งเตือนว่ามีเด็กเข้ามาในไลฟ์
อาเธอร์ไง
ไอ้บ้าไม่ใช่ครับ
เฮ้ยอย่า
อ่ะไม่มีกล้องอยู่นี่
อ๋อ ป้าแน็กพูดว่าหน้าเด็ก
โอ้โหตายแล้วถ้าบอกว่าหน้าเด็กไม่ได้นี่คือตายแล้ว
Live Age the live
เจ๊ปูช็อกนะครับแต่กล้องอยู่ตรงนี้เจ๊ปูต้องดูจอก่อน
Younger audience
ไม่มันน่าจะเป็นนี่ผมพูดแบบจริงๆนะอ่ะแพนกล้องกลับมาก่อนแล้วผมอาจจะขอให้นี่หน่อยแล้วกันอ่ะพี่เธอสวัสดีบ๊ายบายไปบางทีผมว่ามันเลยเวลาแล้วคนกด report ได้อันนี้คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันอายุยังน้อยอยู่แล้วก็นี่มันเป็นเวลา4 ทุ่มแล้ว
4 ทุ่ม 12 13
มันก็
แต่เธอบายบาย
นาที
อ่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
สวัสดีก่อนมา
สวัสดีครับทุกคน
อาเธอโชว์เสื้อกล้ามนิดนึง
อืม
เสื้อกล้ามที่ใส่
แม่เดี๋ยวหาว่าถอดเสื้อต้องระวังอ่ะโชว์หล่อๆอ่ะไป
ตัวหล่อๆนิดนึง
เอ้
ไป
ย
ไปไปไปนอนไปเฮ้ยทำท่านักเลงก่อนบอกเราผมไม่ใช่เด็กแล้วนะครับเนี่ย
ไปบายบาย
โอ้
โอ้โห เออบอก
ผมไม่ใช่เด็ก
อายุเท่าไหร่บอกเข้าไป
11
เฮ้ย
21
นัก PK ในตำนานเดี๋ยวดูนัก PK ในนี่อนาคต
นั่นแหละกำลัง
เออ
ปั้น
PK ต้องอายุเท่าไหร่18 19ขึ้นมั้งนะ
เออน่าจะ
แต่เราอายุเท่าไหร่21 แล้ว
บรรลุ
กินได้
เอ้ย เอาแล้วอาเธอร์มาแล้ว
เออไหนเตือนยังเตือนอยู่ไหมพี่
ไม่ละครับไม่ละครับ
ไม่เพราะเตือนไปแล้วไงแล้วก็โดนอีกแล้ว
ไลฟ์ของคุณมีการจัดแต่งที่ไม่เหมาะสมสำหรับรุ่นน้องผู้ชมและเด็กหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นการตกแต่งอะไรเงี้ยไม่เหมาะสมกับเด็กอะครับ
เกงในปะ
ไอ้
อ่ะอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าแขวนกระแทกหน้ากันอยู่ขนาดนี้
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอากางเกงในออกหน่อยแล้วกัน
เอากลับเป็นเสื้อแทนกลับด้านเป็นเสื้อแทน
เอ อ
ไลฟ์
ขนาดไม่ค่อยจะเห็นนะเนี่ย
อ้าวขอไมค์คืนไม่ต้องกลับมานะพี่
for younger
Sorry.
เดี๋ยว เอาไมค์ไปติดที่กามินเดี๋ยวเขานินทาภาษาเกาหลีฟังไม่ออกอีก
ชัดเลยอ่ะ
อืม
บอกว่าเหมาะกับเด็ก
เออ
อืม
บายบาย
หรืออยากท้าทายระบบอ่ะ
เออ
ท้าทายระบบ
เป็นไงล่ะเริ่มง่วงยัง
อันนี้มันนอนคือเด็กๆอย่าเอาเป็นตัวอย่างเด็กคนไหนนอนเร็วก็ได้ก็ดีแต่ด้วยอาเธอร์มันนอนบางวันนะแล้วแต่วัน
อืม
วัยรุ่นแรกบอกเขาไปเฮ้ยสูงให้ได้อย่างนี้นะพอโตสูงนี้แน่นอนสูงกว่านั้นแน็กอยู่แล้ว
เนาะ
เพราะว่าเวลาไปทำงานจะได้ไม่เขิน
เออ
ได้
โอ้ยถ้าสูงนี่เท่นะอีกแป๊บเดียวนะอีก5 ปีก็สูงกว่าละ
นะเธอสู้
แต่ก่อนกลัวมากกลัวมากคืออาเธอร์เนี่ยผมพามันไปเล่นนู่นเล่นนิ่งแต่เด็กแล้วเราก็คิดตอนมัน5 ขวบเราก็อายุเท่านี้ถ้ามัน10 ขวบเราก็ต้อง30 ถึงแล้ว
เออ ถึงแล้วในที่สุด
ถึงและ
คือถ้าอาเธอร์40นะก็เอ้ยตาย <laughs> ตอนนั้นถ้าอาเธอร์เท่าไหร่20 นั่นก็ 40โอ้โห
เออนะแน็กก็
ไวมากนั่นคือเหตุการณ์ที่ป้าแต๊งเจอมาแล้ว
ใจจะ50หรอ
ได้อ่ะเปิดอ่ะประตูนบอกเปิดผมหน่อยได้ดูโตขึ้นอีก2 ขวบ
เออ
โตขึ้น
เป็นไงล่ะ
ได้
เธอ20แล้วค่ะทุกคน
อ่ะพี่เธอทักทายเพื่อนๆแล้วไปพักผ่อนไป
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเธอไปนั่งพักผ่อนเลยนะ
พักผ่อนนะ
ไม่ พักผ่อน
ฮะพูดเป็นภาษาอังกฤษ
Okay, bye guys. I'm going to rest now. Bye bye.
ต้องบอกก่อนว่าประวัติ TikTok ของอาเธอร์เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาออกมาให้หรือไม่ให้นะแต่ว่าตอนนั้นน่ะต้องบอกว่า ผมอ่ะกำลังไลฟ์แล้วตอนแรกๆที่ผมไลฟ์เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยคือเข้าไลฟ์ทีคนดู 30,000 40,000 50,000 เลยไม่รู้ใครอยู่ช่วงนั้นบ้างคือผมร้องเพลงแล้วก็ปีนนู่นปีนนี่นะปีนคอนเทนเนอร์ 3-4 หมื่นคนดูตลอดพอเริ่มแบบทำผิดกฎแล้วก็ตอนหลังเหมือนพาไออาเธอร์เข้ามาตอนนั้นเราพยายามติดหนวดพยายามทุกอย่างแล้วนะแต่ว่า TikTok เขาคงว่าเราเขาไม่ได้ <laughs> ไอ้นี่นะคือเราก็ เขาเลยออกกฎมาว่าห้ามพาหลานเข้าไลฟ์ ผมเลยรู้สึกว่ามันใกล้ตัวมากคือจริงๆถ้าห้ามพาเด็กยังเข้าใจแต่ว่าก็เข้าใจเพราะว่าเด็กๆก็คือ ยังไม่เหมาะกับเข้ามาอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอโตอีกหน่อยแล้วกัน ได้ไปห้ามพาหลานเข้าไลฟ์งั้นอ่ะไปหลานออกไปก่อนไป
โอเคได้ ร้านออกไปก่อน
บ๊ายบายอีกทีนึงสวัสดีสวยๆก่อน
bye bye สวัสดีครับทุกคน bye bye
เออ
มา เป็นการขายของที่
ค่ะ
เหนื่อยหน่อยนะ2 ชั่วโมงผ่านไปนะครับผม2 ชั่วโมงกับ
มีไอ้นั่นยัง
10 กว่านาที
ตะกร้ามายัง ยังไม่มายังไม่
เล่าถึงสินค้าวันนั้นนะครับแล้วให้เขาไปซื้อที่บ้านนะครับ
อ๋อเออก็ไปซื้อหลังไลฟ์ก็ได้นะคะตอนที่ตะกร้ามาแล้วนะ เอออันนี้มันเป็นสินค้าของคนไทยนะ
อ่ะผมบอกก่อนว่าลายพวกเนี้ยไม่แพงด้วย
ใช
คือถ้าเทียบเป็นราคา38
่
บาทเนี่ยผมบอกให้ว่ามันถูกมากนะ ถุงเท้าที่แบบคุณภาพดีแล้วก็ราคาอยู่ที่เลท 30-40 บาทเนี่ยคือคุณใส่ได้นานใช้ได้นานเลยมันดีจริงๆมันดีมากๆก็ไปลองซื้อกัน
นะคะ อุ้ยมี My Little Pony ด้วยทุกคนดู
มีคนบอกผมสายตาเอียงหรือเปล่า
ใครชอบ My Little Pony ซื้อเลยนะน่ารักมากเลยอะ
คุณพูดผิดแล้วเขาเรียกว่าระแวง
ไหนอ๋อ
พูดให้ถูกด้วยเพื่อนๆพวกคุณนี่
เอ๊ะ
โอ้โหคิดว่าผมเป็นคนโกงกลัวอะไรแย่แล้วพี่แซมผมใช่งั้นที่ไหน ก็เหมือนพี่แซมอ่ะ
ส่วนเธอนั้นก็กลายเป็นคนที่สายตาสั้นเอ๊ะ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 
อืม <laughs>
เขินอ่ะ <laughs> ดิฉันมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
เออ เอออยู่แพ้นะคุณต้องพูดขายของไป
อ๋อ ค่ะทุกคนนี่คิตตี้
มีคนถามผมสูงเท่าไหร่
อะไร
ผมสูง169
ป้า
ไม่บ้าป้าแต๊งผมสูง169
อันไหนสูงความสูงของ
ของตัวผมเนี่ย169
ใช่ใช่ไหม
ใช่ป้าแต๊ง ผมสูง169
ไม่ใช่แล้ว แอะ เดี๋ยวนะทำไมมันต้องแอบยิ้มวะเราเห็นแล้วเรารำคาญอ่ะ ทุกคนรำคาญป่ะ รำคาญไหมที่แบบ ต้องมาอยู่กับคนปากไม่ตรงกับใจอ่ะรำคาญป่ะรำคาญเหมือนกันป่ะ
อืม อืม เอาเป็นว่าผมสูง169เออ
ดูทำเป็นยิ้มอ่ะ ดูทำเป็นพูดแบบเปลี่ยนเรื่องไปมา
เออ
เออแล้วถ้ามันยิ้มเวลามันเขินมันจะยิ้มอย่างเงี้ย
นี่เขาอยากโชว์มิกกี้เมาส์อ่ะกาโมโชว์มิกกี้เมาส์
เอ้ยเอ้ยปั๊บปิ๊บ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 อ้ายปั๊บปิ๊บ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 ปั๊บอะอะอะเอ้ย
เออ
น่ารักเนาะ
เออ
ถ้าเราทำจะน่ารักเหมือนกันปะ
ลองดูดิจะได้รู้
ไหนลองดิ
อืม
เออไหนลองดิ ขอพื้นที่ให้ผู้หญิงอายุ40อัพด้วย
อืม
แอะปั๊บปิ๊บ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 อ้ายปั๊บปิ๊บปั๊บปั๊บปิ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยน่ารักวะ <laughs> พิมพ์มาแล้วน่ารักใครน่ารักกว่ากันกามินหรือสีนวล
กล้าถาม
ใคร
<laughs> เหมือนถามว่าไอ้เบ้กับผมใครหล่อกันอ่ะ
เอ้ยบางคนเขา
เอาเอาเอาซีโอ
ก็ชอบอะไรแปลกๆไง
เออ ซีโอเข้ามาหน่อยดิมีคนคิดถึงหลายคนแล้ว
อ่ะมาเอ
อะไรนะ อ้าวซีโอเดี๋ยวคืนนี้ก็เจอซีโอเนื่องจากซีโอช่องบิน
อ๋ออะทำไมบินนะคะ
บิน7 วัน
เพราะ
เออ เพราะเอฟเฟกต์เสียงบางเสียงเออไม่เป็นไรป้าแต๊งเอฟเฟกต์บางเสียง
อะเสียงมัน อ๋อ อยากลองบินบ้างอะ
อ้าวอย่าไปบินช่องตัวเองไปเออ
ไม่ใช่หมายถึงช่องป้าแต๊งไง ชอบเวลามีเตือนอะเวลามีเตือนอะ
อ่ะใครอย่าลืมก็ป้าแต๊ง ไลฟ์เมื่อไหร่ก็ไปกด report กันให้เต็มที่
เว้ยย่านะเดี๋ยวครูเพนสีจะตัดคะแนนทุกคนเลยนะถ้ามากดเขาว่า
เออ
<laughs> เวลากดอะมันบอกนะว่าใครกดอะแบบไม่มีเหตุผลอะ พูดเล่น <laughs> ครูเพนสีกับโรงเรียน TikTok วิทยาคมที่มีกฎระเบียบมากมายคุณป้านะ
อืม ป้าแตงป้าแตงป้าแตงไม่
อ๋อ
ติดไหม
ทุก คนอยากได้ยินเสียงป้าแต๊งชัดๆหรอ
ไม่ใช่เขา
เขารำคาญ
เออเขารำคาญ
พูดอะไรพูดไม่ชัดเลย
ใครได้ปิดไฟให้หน่อยดวง อ่า อ่ะเสื้อมาแล้วเหรอ
ฮะ อ๋อเสื้อ10สี อันนี้นะคะ นี่คือเสื้อ10สีนะ
อืม
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วมีสีขาวดำเพิ่มมาอีก
อ่า อืม
เออ แล้วเสื้อผ้าก็คือว่านิ่ม
ใครชอบอันไหนใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะพรุ่งนี้กดได้ค่ะ
เออ ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกดแล้วค่อยไปจ่าย
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วไปใส่โค้ด
ใช่ราคายังได้อยู่
ใครใครว่าผมมองก็คุณคิดดูดิสมมุติว่า ยืนอยู่เงี้ย
แล้วก็
<laughs> ต่อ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 เออ
เหม็นความรักอ่ะเบื่อเหม็นอ่ะ
ตะกร้าหาย
คิดถึง รูเมทเลยเนี่ยเอ้ย
อืม
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ